แปดเก้า Touring Trip ครั้งที่ สาม อี พี สอง
อ่าคอนเทนต์นะหลอกหลอกหลอก
มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายก บรรยากาศร้านอาหารก่อนเข้าที่พัก คนอะไรหล่อได้หล่อดี เอกดักสัน คนนี้อยู่ห่างได้ยิ่งดีครับ ชอบพาบาดเจ็บตลอด เดินทางเข้าที่พักครับ ระหว่างทางจะเจอกับเขื่อนขุนด่านปราการชล ถึงแล้วครับ ภูอายรารีสอร์ท จังหวัดนครนายก และนี่คือช่วงเวลาพักผ่อนตามอัธยาศัย
น้องเกดยิ้มงี้ลุง
และก็ถึงช่วงเวลาแห่งความสนุกแล้วครับ
แม่ เสียดายจัง
เล่นเพลงไหว
ไม่ได้โชว์
เล่นได้นิดหน่อย
ที่เธอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน
<laughs>
ทั้งจะสองทั้ง
จากที่เราได้ประกาศ
ขอบคุณไรเดอร์ แปดเก้า สำหรับรางวัลในครั้งนี้ครับ
แต่ลุงจืดน่ะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าแม่ยกเขาช่วงวัยสาม
คุณคุณคุณบังคุณบังเขา
ครับ
ช่วงนี้แม่ยกเยอะจริงๆ
ฉีกแนวแซวรถคลิปนี้ก็ขอกล่าวขอบคุณลุงจืดมากๆครับพี่ที่สามารถเอารางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปได้นะครับ แต่คราวหน้าผมไม่ยอมแล้วนะครับ ฝากไว้ก่อนนะนี้ฝากไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่
บารมีมากและตอนลูกจืด